สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.
ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาอยู่ที่บริษัท VR พลาสติกจำกัดนะครับ ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงงานที่ได้ต่อยอดมาจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับ โดยนำเม็ดพลาสติกมาใช้ในการผลิตเป็นข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปคงจะได้รู้ว่าเขานำเม็ดพลาสติกมาทำอะไรบ้างนะครับ และวิธีการขั้นตอนในการผลิตนั้นเขาจะทำยังไงครับ พี่ก่อครับที่ VR พลาสติกนี่ทำอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ของใช้ในครัวเรือนทุกอย่างอะครับ
เช่นอะไรบ้างพี่
ตะกร้าชามกะละมังตะกร้าใส่ผ้า
อ่า ครับ
กล่องใส่ของเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยฮะ
ครับ โอ้โหหลายอย่างเลยนะพี่แล้วส่วนใหญ่ทำมาจากอะไรอะครับพี่
หลายอย่าง ก็พวกเนี้ยครับเม็ดพลาสติกPPพวกเนี้ยครับ
อ๋อ นี่คือ
เนี่ยครับ
อ๋อ นี่คือเม็ดพลาสติก PP อะครับ
อ่าใช่ครับผม
ถ้างั้นชักอยากเห็นแล้วพี่ว่ากระบวนการขั้นตอนจากเม็ดพลาสติกใสๆแบบนี้มันจะกลายไปเป็นถังน้ำแข็งไปเป็น
ฮะ
ถังล้อเลื่อนยังไง ขอดูหน่อยได้ไหมครับพี่
ครับผม ครับผมได้ครับเชิญครับ
ครับ โอเค
และการที่จะผลิตชิ้นงานขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งนั้นนะครับ สิ่งสำคัญก็ต้องเริ่มจากแม่พิมพ์ครับ ซึ่งที่นี่ก็มีแม่พิมพ์จัดเก็บไว้มากกว่า 200 ชิ้นเลยทีเดียวครับ
โอ้ นี่นะครับ เดินมาบนแบบ <laughs> กองแม่พิมพ์นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ละแม่พิมพ์ก็จะมีการเขียนบอกไว้นะครับ
ฮะ เขียนชื่อครับผม
ว่าแต่ละอย่างคืออะไร
ใช่ครับ
โอ้โห แต่ละอย่างเช่น อันนั้นกระมัง
ใช่ครับ
กล่องนะครับ
ฮะ
มีพวงพริก
อ่า
<laughs> แล้วเห็นมันมีสีแดงสีน้ำเงินนี่มันต่างกันไหมพี่
ฮะ ครับผมสีแดงส่วนมากนี่เป็นของใช้ในครัวเรือนนะครับแล้วก็
ครับ
สีน้ำเงินนี่จะเป็นพวกกระติกน้ำครับผม
สีน้ำเงินกระติกน้ำ
เป็นชุดกระติกน้ำใช่ครับ
กระติกน้ำอย่างเดียวต้องใช้เยอะอย่างนี้เหรอพี่
ครับผม
จากนี้นะครับแม่พิมพ์ก็จะถูกนำไปติดตั้งกับเครื่องฉีดพลาสติก เพื่อทำการขึ้นรูปชิ้นงานจากเม็ดพลาสติกกันต่อไปครับ
อ๋อ นี่นะครับที่อยู่ในมือผมตอนนี้ก็คือเม็ดพลาสติกประเภท PP นะครับ อันนี้ถูกผสมสีแดงมาแล้วนะครับ อันนี้ก็พร้อมแล้วครับที่จะนำเม็ดพลาสติกเหล่านี้ไปใส่ไว้ในเครื่องฉีดพลาสติกนะครับ เพื่อผลิตเป็นกระติกน้ำแข็งครับ
ซึ่งการหลอมละลายเม็ดพลาสติกเนี่ยนะครับจะต้องใช้ความร้อนกว่า 200 องศาเซลเซียส จากนั้นพลาสติกเหลวๆร้อนๆนะครับก็จะถูกฉีดเข้าไปในแม่พิมพ์ แล้วก็ใช้น้ำในการช่วยลดอุณหภูมิให้เย็นตัวลงครับ ใช้เวลาไม่นานก็จะได้ชิ้นงานออกมาจากแม่พิมพ์แล้วล่ะครับ
นี่ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะพี่
ฮะประมาณ40วิอะครับ
นี่40 วินาทีก็ได้ถังออกมา1อัน แต่อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
ครับผม
ต้องมีประมาณ
ฮะ
7 ชิ้นใช่ไหมพี่
เจ็ดชุดครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีเครื่องฉีดพลาสติกอย่างนี้ทำงานอยู่ประมาณ 7 เครื่อง
ใช่ครับผม
ครับ
ซึ่งเครื่องฉีดพลาสติกแต่ละเครื่องนั้นนะครับก็จะแยกการผลิตชิ้นส่วนตามแบบของแม่พิมพ์ที่ได้ติดตั้งเอาไว้ครับ อย่างเครื่องนี้ผลิตไส้ในของกระติก
เป็นไส้ในของกระติกน้ำแข็งครับ
เครื่องนี้ฝากระติกครับ ก็ถูกผลิตออกมาจากเครื่องฉีดพลาสติกทั้งนั้นเลยล่ะครับ
ตอนนี้นะครับชิ้นส่วนที่จะนำมาทำกระติกน้ำแข็งนะครับ ทั้ง 7 ส่วนที่ผลิตจากเครื่องฉีดพลาสติก 7 ชิ้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปทำอะไรพี่ก๋อ
ฮะ ก็ ขั้นตอนประกอบนะครับประกอบครับมันเป็นรูปตัวกระติก
ประกอบนะครับ อ๋อจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่
พร้อมที่จำหน่ายใช่ครับผม
และด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวของพลาสติกนะครับที่ขึ้นรูปชิ้นงานได้ง่ายรวดเร็วทำให้ได้ชิ้นงานที่ตรงตามที่ได้ออกแบบไว้นะครับทำให้การประกอบนั้นไม่ยุ่งยากเลยครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ
นี่คือไส้ในนะครับ เอามาใส่เข้ากับโฟม เสร็จเรียบร้อยเข้าสู่แผนกต่อไป ประกอบเข้ากับเปลือกนอก ป้าบส่งต่อไปให้พี่คนหนึ่งครับทำหน้าที่กดที่ให้สองส่วนนี้ติดกันเสร็จปั๊บใส่หู ขั้นตอนต่อไปติดสติกเกอร์โลโก้เสร็จแล้วก็เอาฝาจุกนะครับใส่เข้าไปข้างใน ปิดฝานะครับ ใส่ถุงพลาสติกนะครับ ใส่ถุงพลาสติก เสร็จเรียบร้อยมาได้แล้วเอามา มัดปากถุงให้เรียบร้อย ป้าบจบเอาไปใส่ลังกระดาษได้เลย เสร็จ
และนี่ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในอุตสาหกรรมที่ต่อยอดจากวัสดุจากปิโตรเคมีนะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนั้นไม่ได้มีเพียงข้าวของเครื่องใช้ใกล้ตัวราคาถูกเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังสามารถผลิตเป็นสินค้าสุดหรูราคาแพงได้อีก
สถานที่ท่องเที่ยวชายทะเลแบบนี้นะครับถ้าเราลองสังเกตดูดีๆนะครับก็จะเต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากปิโตรเคมีทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่มชายหาดแต่ยังชายหาด โต๊ะพลาสติกเนี่ยนะครับเสื้อชูชีพห่วงยางทุ่นกลางทะเลหรือแม้แต่เรือเจ็ตสกีที่ใช้บริการนักท่องเที่ยวนะครับรวมไปถึงเรือที่เดินทางระหว่างเกาะต่างๆอย่างสปีดโบ๊ทครับ
และสิ่งของอำนวยความสะดวกตามสถานที่ท่องเที่ยวพวกนี้นะครับจะมาเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีได้อย่างไรติดตามได้ช่วงหน้าครับ